สวัสดีค่ะ โอ้ยนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ พี่นิดนะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะ3เคล็ดลับนะคะ ในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่ตอนพี่นิดไปเรียนรู้คลิปมหากาพย์21วัน ปกติพี่นิดก็ขายของออนไลน์มาหลายปีนะ พี่ก็หาเงินหารายได้ในโลกออนไลน์เนี่ยมาได้เยอะพอสมควรค่ะนะคะ คือแบบเรานับจำนวนไม่มากเยอะมากเขาพูดไปก็หาว่ามโน แต่ว่าถ้าลูกค้าที่เห็นเราก็ได้เงินจริงๆค่ะนะ ในระยะเวลา5ปีที่ผ่านมาที่พี่นิดขายของออนไลน์นะแต่ก่อนนะคะ เราขายของเพื่อแบบว่าหาเงินมาเลี้ยงลูกเฉยๆแต่ก่อนเราไม่ได้ตั้งเป้าว่าอยากจะประสบความสำเร็จไวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีวันนี้ได้มาเรียนรู้คลิปมหากาพย์นะคะ21วัน เรียนรู้ตอนนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจหรอกว่าเอ้ยทำไงวะถึงจะประสบความสำเร็จไวแต่เรียนรู้เพื่อจะดึงดูดเงินนะเพื่อจะมาเปลี่ยนชีวิตนะคะ เรียนรู้คลิปมหากาพย์กับคุณเนี่ยเพื่อดึงดูดเงินฟรีนะคะ มาลงทุนมาเปลี่ยนชีวิตเนาะนะคะก็มาได้กระเป๋าดักทรัพย์นี่แหละใบหนึ่งก็ลงทุนขายกระเป๋าดักทรัพย์ แต่ก็ขายไม่ได้นานก็ยังไม่ก็เหมือนว่าจะเลิกขาย แต่ก็ไม่เลิกขายนะถ้างั้นพี่จะเลยเรียนรู้ไว้ก่อนนะคะพี่กะว่าจะเอาความรู้ที่มีเนี่ยมาแบ่งปันตัวแทนก่อนนะคะ มาแบ่งปัน สำหรับใครที่อยากจะมาเป็นตัวแทนกับพี่ให้เยอะๆมากที่สุดนะคะ ว่าการที่จริงๆอ่ะแต่ก่อนนะเราคิดว่าชีวิตมันยากอ่ะแต่ตอนนี้มันชีวิตมันทำไมมันง่ายอย่างนี้ เราสามารถกำหนด เขาเรียกโชคชะตาเราได้เลยนะคะ ถ้าสมมติแต่ก่อนพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ศึกษาวิชาการปิดการขาย หรือวิชาการขายออนไลน์เขาทำยังไงเขาคิดยังไงเขาขายเนียนขายแบบไหนเราก็ไปศึกษาหมดเราก็ทำได้ทุกอย่าง คือเป็นคนที่ลงมือทำมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วปัจจุบันก็ลุกขึ้นมาก็มาเป็นโค้ชนะนะคะ แต่จริงๆแล้วจะเรียกพี่นิดเหมือนเดิมนะคะ พี่ก็อยากจะเป็นผู้หญิงคนนึงนะคะ ที่แบบว่าเรามีความรู้พอสมควรในด้านการขายออนไลน์ พี่นิดก็ไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวนะคะ เราก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะคะ ที่มาเป็นแสงสว่างนะคะ ในการที่เราตัวเราเองทำเองก็ได้ผลลัพธ์นะคะ ข้อแรกนะคะ แต่ก่อนเราก็เรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แบรนด์แรกค่ะ เจ้าของแบรนด์ก็บอกให้ทำแบบนี้แบบนี้เหมือนกับที่ครูสิตาสอนเป๊ะเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีข้อแรกคือการที่แบบ เรา เป็นเลยค่ะ เป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็น เหมือนวันนี้คุณลุกขึ้นมาขายออนไลน์ใช่ไหม คุณอยากจะ เป็นคนที่ขายดีหรือเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จคุณก็รู้สึกไปเลยว่าตอนนี้คุณประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วที่เหลือคุณก็ลงมือทำหรือว่าวันนี้คุณอยากจะมีเงินล้านคุณก็บอกกับตัวเองเลยว่า คุณ มีเงินล้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่เหลือคุณก็ลงมือทำหน้าที่นั้นแบบสุดกำลังคุณอะนะแล้วก็มีความสุขด้วยนะการใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลคือการที่ต้องมีความสุขด้วยมันถึงจะเห็นผลลัพธ์ค่ะนะคะ อันไหนที่ ไม่ดีพี่นิดยอมทิ้งค่ะนะคะไม่แปลกใจตอนที่แบบว่าเราขายปังๆมากขึ้นเพราะอะไรเราทิ้งค่ะ เราทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยค่ะ ไม่สนใจแม้กระทั่งแฟนจะพูดจะว่าอะไรไม่สนใจเลยพี่ห่วงแต่โพสต์ขายของอย่างเดียวเลย ห่วงแต่ว่าเอ้ย ฉันทำแล้วมันจะทำให้ฉันประสบความสำเร็จเงินจะเข้าบัญชีเยอะแบบนี้แบบนี้นะ พี่คิดแบบนี้นะคะก่อนหน้าที่จะมาเจอครูสิตานะแต่คือเจอคลิปครูสิตาคลิปเดียวค่ะทำให้ชีวิตพี่เปลี่ยนเลยนะแต่ก็ไม่ได้เรียนรู้กับครูที่เหลือก็เรียนรู้กับครูคนอื่นพี่ก็ขายได้เดือนละ500ซอง500ซองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจากการที่จำคำสอนคนคนเดียวอ่ะ แล้วแต่นั้นมาก็ไม่เจอครูอีกเลยจนปัจจุบันได้มาเจอครูแล้วตอนนี้ครูรวยแล้วอ่ะนะคะครูรวยมากแล้วอ่ะนะคะไปเจอคลิปครูคลิปเดียว แล้ว พี่ก็ตั้งหน้าตั้งตาพี่ก็ไปจำคำสอนนะคะก็ขอบคุณครูมากๆในตอนที่พี่ท้องได้5 เดือนค่ะนะพี่เข้าไปเจอครูนะคะใน YouTube อ่ะ เจอผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วก็พี่ก็จำคำสอนครูแค่นั้นก็ไม่ได้ไปดูครูเลยจนปัจจุบันมาเจอครูนี่เลยค่ะนะคะพี่ก็เอาคำสอนครูว่าครูบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับพี่ไม่รู้หรอกว่าให้อะไรอ่ะนะตอนคำสอนที่พี่ได้กับคำสอนของครูมา พี่ก็เลยตั้งใจให้ความรู้ค่ะเกี่ยวกับแบรนด์พี่คือขายดีท็อกเนี่ยเนาะพี่ก็ให้ความรู้เยอะๆๆมาก แล้วก็ คืออยู่ดีลูกค้าก็มาซื้อเยอะซะงั้นนะคะการที่ให้เยอะๆเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่า ให้โดยที่เราไม่อยากหวังอ่ะอยู่ดีก็มีลูกค้ามีตัวแทนหลั่งไหลมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะนะได้เยอะจริงๆนะคะสิ่งหนึ่งค่ะพี่อยากจะบอกเลยว่าอย่าใช้ความโลภในการทำธุรกิจหรือการอะไรทั้งสิ้น ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ค่ะนะคะคุณก็จะมีคนที่รักคุณแบบ รักคุณจริงอ่ะเขาพร้อมที่จะซื้อคุณแล้วซื้อคุณอีกอ่ะนะคะ เพราะว่าเราเคยผิดพลาดอะไรมาเราก็จะไม่ทำแล้วเราก็บอกสิ่งที่ว่าอย่าทำนะอย่าโลภจนเกินไปจนทุนลืมเห็นหัวอกคนที่เขาพร้อมจะสนับสนุนให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะ ใช้ความรักแล้วก็ใช้เหตุใช้ผลแล้วก็ คือดูดีๆแล้วก็ทำควบคุมธุรกิจหรือหน้างานตัวเองให้ดีอ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นะคะ คือใช้ความสุขนะคะแล้วก็ใช้เหตุและผลความซื่อสัตย์และความจริงใจไปนะคะข้อแรกคือเรา สวมการเป็นเลยในสิ่งที่เราเป็นนะคะข้อที่สองค่ะนะคะ คืออะไรอ่ะนะคะเหมือนวันนี้ ข้อแรกคือการ มโนเนาะข้อแรกให้มโนให้เห็นภาพไปเลยว่าเราอยากจะเป็นแบบไหนแบบไหนเหมือนที่พี่พูดมาแต่พี่พูดคำพูดผิดข้อที่สองค่ะนะคะ เราให้สวมกันเป็นสมมติว่าคุณอยากเป็นอายุน้อย100 ล้าน สมมุติว่าวันนี้คุณอยากจะมีเงิน1 ล้านบาทอ่ะหรือคุณจะมีเงินเดือนละ 4-5 หมื่นอะไรเงี้ย เฮ้ยวันนี้เราขายคนเดียวมันรวยไม่ได้แน่นอนค่ะอาจจะรวยได้แต่รวยช้าถ้าไม่ยิง ad เนาะ เราต้องมองหาว่า ทีมงานแบบไหนที่เขาจะมาอยู่กับเราแล้วก็ ช่วยกันน่ะให้ชีวิตดีขึ้นให้เรามั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปเราก็ ครูสอนว่าให้รู้สึกไว้เลยว่า เรามีทีมงานแล้วนะคะเหมือนสมมติว่าเรามีทีมงานเราจะโพสต์ขายอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องออกมา เป็นโค้ชหรือเป็นครูหรือเขียนแคปชั่น ให้แรงบันดาลใจลูกทีมเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะเราจะได้สำเร็จไปด้วยกันแต่ก่อนพี่นี่ก็ไม่รู้ค่ะ พี่เห็นแต่ dealer เราเงี้ยเขาก็ add เพื่อนแบบตรงกลุ่มเป้าหมายเขาดีนะมีแบบแต่เราก็ add แต่ลูกค้าเราก็ได้ลูกค้าเยอะเหมือนกันพอสมควรแต่ เวลาเขาเรียกอะไรอ่ะเขา ที่ครูสอนนี่คือแบบให้เราสวมกันเป็นหรือข้อนี้คือมโนอ่ะ สวมกันเป็นแบบมโนเห็นภาพไปเลยว่าเห็นในสิ่งที่จะแบบ สมมติว่าวันนี้เราอยากขายดีเราก็สร้างความขายดีให้กับตัวเองได้เลยทุกวันทุกวันเลยนะคะ เราให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าเราเสร็จปุ๊บเราก็สวมกันเป็นแพ็คของเยอะแค่ไหนเราอยากขายดีเท่าไหร่อ่ะ เป้าหมายชีวิตเราอยากขายดีเท่าไหร่เราก็ทำเป้าหมายของเราทุกวันทุกวันแบบนั้นอ่ะจนมันเกิดขึ้นจริงอ่ะ แล้วก็เราก็ลุกมาให้ความรู้แบบเนี้ยให้ ความรู้กับตัวแทนว่าเอ้ยเราต้องสวมกันเป็นแบบนี้นะถ้าวันนี้คุณอยากจะขายปังแบบนี้คุณต้องทำแบบนี้นะคะถ้าเราอยากให้ลูกตัวเราอยากให้ยอดขายเราดีจริงๆเราต้องไม่หวงความรู้กับตัวแทนเราค่ะเหมือนพี่นิดค่ะพี่นิดก็ไม่อยากขายคนเดียวค่ะนะเราก็อยากจะมี ทีมงานที่แบบรักกันจริงเดินไปด้วยกัน มีชีวิตที่ดีด้วยกัน เราเคยมี โมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องการเงินมาก่อนเราก็อยากจะ ให้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ว่าคุณสามารถดึงดูด ทุกเรื่องที่สิ่งที่คุณต้องการอ่ะไม่ว่าจะเป็นเงิน หรือความรักหรือสุขภาพที่คุณอยากได้คุณสามารถสั่งให้ตัวเองสุขภาพดีได้เลย พูดกับตัวเองได้เลยหรือบางทีคุณอยากจะเหมือนพี่นิดโปรแกรมแต่เรื่องเงินนะตอนที่พี่อธิษฐานจิตขอเงิน 10,000 บาทค่ะ <laughs> พี่โปรแกรมแต่เรื่องเงินค่ะบางทีขายของน้อยมากรู้แต่ว่ามีความสุขคุมให้ตัวเองมีความสุข เงินหมื่นจงมาเงินหมื่นจงมาเอ้ยดีใจทุกวันเลยฉันได้เงินหมื่นเรียบร้อยแล้วเหมือนรู้สึกดีใจตลอดเลยแล้วในที่สุดมันก็ได้จริงๆอ่ะบ้าบอ <laughs> นะคะมันได้จริงๆเหมือนวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหมสมมติว่าเหมือนพี่นิดอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหมหรืออยากเป็น dealer พี่นิดอยากเป็น dealer ใช่ไหมอยากเป็น dealer รายใหญ่อะไรเงี้ยแต่เราจะทำยังไงโดยที่เราไม่มีทุนเลยอ่ะ เราเอาความรู้ค่ะเอาความรู้ที่เรามีเนี่ยออกมาแบ่งปันผู้คนแล้วเชื่อด้วยว่าเฮ้ย วันนี้เราได้รับแล้วอ่ะตัวแทน 100คนเนี่ย เขาพร้อมที่จะมาเดินเคียงข้างเรา เอาแต่คนคุณภาพเอาแต่คนคิดบวกอ่ะ ถ้าคนไม่คิดบวกอยู่แป๊บเดียวก็เลิกขายค่ะ เราเน้นหาคนที่มีคุณภาพที่เขาจะเดินเคียงข้างเราไปนานๆอ่ะจนปีจนแบบ1 เดือน 2-3 เดือนประสบความสำเร็จเลยอะไรเงี้ย จริงๆนะถ้าเรียนรู้ว่าคุณสิตาประสบความสำเร็จไว้ทุกคนค่ะนะคะแต่พี่นิดส่วน นะคะก็ตกโฟค่ะนะคะพูดกันตรงๆนะคะ แต่พี่ก็มีความสุขในหลายเรื่องในครอบครัวจากที่เราไม่ได้ เราก็ได้นะเรามีความสุขในครอบครัวมากขึ้น การเงินเราเพิ่มมากขึ้นเราขายของดีมากขึ้นวันนี้ก็มีออเดอร์ยังไม่ได้โพสต์ลงเฟซค่ะนะคะลูกค้าให้ส่งวันที่16นะคะมีออเดอร์เข้านะคะลูกค้าสั่งไว้จะถามไปว่าจะรับอีกไหมก็รับค่ะนะ แล้วก็สมมติว่าคุณอยากเป็นอายุน้อย100 ล้านล่ะแล้วเราจะตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะ ถ้าเราอยากเป็นอายุน้อยร้อยล้านเราจะ ทำตัวขี้เหร่ไหมมันไม่สิการที่เป็นอายุน้อยร้อยล้านเราก็ต้องแบบสวยดูดีหรือว่าเตรียมพร้อมหาข้อมูลที่จะมาสอนตัวแทนได้ทุกอย่าง ถ้าสมมติเรายิงแอดเป็น แต่เราจะ ทำยังไงให้ตัวแทนเราขายเป็นอ่ะ นะคะถ้าคุณอยากรวยแบบยั่งยืนถ้าคุณอยากให้ตัวแทนอยู่กับเรานานๆเราก็ต้องหาความรู้มาให้ตัวแทนรู้ค่ะนะคะ การที่แบบว่าจะมีตัวแทนเข้ามาอยู่กับเราแล้วเขาอยู่กับเรานานๆอ่ะ มันก็ต้องรักษาเขาไว้เหมือนกันนะแต่ถ้าวันไหนที่เขาอยากจะไปก็เรื่องของเขามันไม่เกี่ยวกับเราหรอกนะมันมีเข้าๆออกอยู่แล้วแต่เราอย่า1 ใน 20 คนเนี่ยขอ20 คนแล้วกันนะคะที่แบบ เขาพร้อมที่จะ ประสบความสำเร็จไปพร้อมกันกับเราอ่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีเงินมากขึ้น ประสบความสำเร็จมีรวยขึ้นนะคะจากการขายออนไลน์หรือจากการที่โปรแกรมจิตอ่ะ คุณจะโปรแกรมจิตเฉพาะการถูกหวยเหรอหรือเหมือนพี่นิดอ่ะบ้าๆบอๆโปรแกรมแต่เรื่องว่าอยากได้เงินหมื่นอ่ะมันก็ได้จริงๆอ่ะแล้ว เราปัจจุบันเราก็โปรแกรมตัวเองเกี่ยวกับเรื่องการนี่แหละนะคะเรา เหมือนพี่เป็นคนที่มั่นใจค่ะบอกกับตัวเองเสมออยู่ในหัวใจอ่ะเราเป็นคนที่มั่นใจค่ะ เราโอ๊ยสักวันเราจะ มีเพจมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองดังได้ความฝันเรามาแล้วนะเราบอกกับตัวเองเนาะเราไม่ทำไม่ได้นะตอนเด็กๆพี่ตอนเป็นสาวๆรุ่นพี่ชอบเป็นดารามากๆเลยค่ะ บทไหนที่เขาแสดงเป็นอ้ำค่ะนะพี่ก็เล่นกับพี่ๆกันไปเลี้ยงควายอย่างเงี้ยเราก็แสดงเป็นอ้ำตลอดเลยแต่ว่าไม่ได้อยากจะเป็นนางเอกนะอยากจะเป็นนางมารร้าย <laughs> นะคะเพราะรู้สึกว่านางเอกโดนทำร้ายค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเป็นนางมารร้ายเพราะว่านางมารร้ายเก่งมากค่ะไม่มีใครทำร้ายเขาได้ <laughs> นะคะแต่เป็นนางร้ายที่ใจดีนะคะนะคะ แล้วทีเนี้ย เราก็ วินปิดที่ว่าปิดพัดลมปิดทีวีแล้วเปิดช่องใหม่แล้ว แล้วทีเนี้ย เราก็มีลูกสาวเปิดเพลงเศร้า <laughs> ลูกชายกดเพลงเศร้าด้วยพี่น้อง นะคะ วินแล้วเปิดแล้ว มานี่ไปเปิดช่องใหม่มา อิ่มกันหรือยัง นั่นหนังมาแล้ว นั่นดูแม่กวนอิมมาแล้ว <laughs> นะคะ นะคะแล้วก็สวมกันเป็นเลยมโนข้อนี้บางคนอาจจะไม่อยากจะเป็นค่ะแต่ต้องเราถ้าเราอยากได้ในสิ่งที่เราต้องการเรามโนเลยนะคะ นะคะทำเลยค่ะนะคะใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์คุณหรือคุณอยากจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเป็นเรื่องอะไรก็ช่างหรือคุณอยากจะเป็นมีแฟนที่น่ารักแบบไหนอ่ะ คุณก็รู้สึกไปเลยว่าวันเนี้ย ก่อนนอนเนาะฝันไปเลยว่าเช้ามาเนี่ยแฟนเราน่ารักกับเราแบบนี้แบบนี้ อะไรเงี้ยหรือว่าคุณเป็นคนโสดนะคะอะไรเงี้ยคุณอยากจะมีคู่ที่ดี คุณอยากได้แฟนที่หล่อที่รวยที่น่ารักมากเอาใจใส่คนดีมากหรือคุณอยากจะมีแฟนที่แบบเด็กแต่ว่าก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูแลเอาใจใส่คนดีอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าวันนี้คุณอยากจะมียอดขายที่ดีที่ปังมากคุณก็สวมกันเป็นปังในสิ่งที่คุณเป้าหมายที่คุณต้องการคุณต้องทำแบบนั้นทุกวัน เป้าหมายที่คุณต้องการ สมมติว่าคุณอยากมีตัวแทนเท่าไหร่คุณก็สวมกันเป็นเลยว่าวันนี้คุณมีตัวแทนเยอะเท่าไหร่แล้วคุณจะขายอย่างเดียวไหมไม่คนที่อยากจะมีตัวแทนค่ะคนที่เป็นแม่ทีมเนี่ยหรือว่าคนที่แบบ ต้องน่ารักนะก็ต้องแบบมาหาวิชา มาแบ่งปันตัวแทนแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็ข้อต่อมาคืออะไรนะคะคือทั้งมันมี3อย่าง คือนะคะสวมการเป็นแล้วก็มโนเห็นภาพเลยว่าเราเป็นแบบนั้นแล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ยินดีค่ะนะคะข้อนี้ <laughs> เก็บลืมนะคะอาจจะพูดไม่คล้ายครูนะทุกครั้งนะคะที่เราเห็นใคร มีชีวิตดีอ่ะเรายินดีกับเขาเลยเรารู้สึกไปเลยว่าเฮ้ยฉันมีชีวิตดีแบบเนี้ย มันเอมอิ่มจากข้างในหัวใจเลยนะทุกคนแต่ถ้าเฮ้ยเราจะรู้สึกขาดแคลนเราอย่ารู้สึกแบบ อิจฉาหรืออะไรอย่างนี้นะมันไม่ได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตคนนั้นทำไมน่ารักจังเลยแฟนน่ารักจังเลยอ่ะเราอยากมีชีวิตแบบนั้นเราก็รู้สึกเลยว่าแฟนเราน่ารักกับเราแบบเนี้ย หรือแบบเราอยากออเดอร์ปังเหมือนเราเห็น dealer ส่งของเป็น หรือเจ้าของแบรนด์ส่งของเป็นแสนๆเป็นล้านๆนู้นเราก็รู้สึกไปเลยว่าสักวันเนี่ยแบบ เราจะส่งของเยอะหรือว่าเราจะออกไลฟ์เราอยากแจกของแจกทองตัวแทนลูกค้าแบบนี้สักวันเราจะมีเงินมาแจกของแจกทองตัวแทนแบบนี้เราก็ยินดีกับเขาอ่ะรู้สึกยินดีอ่ะหรือบางทีเราไปเห็นใครเก็บเงินได้เยอะเราอยากมี moment ที่เก็บเงินได้เยอะแบบเนี้ยเราก็รู้สึกไปเลยว่าเราเก็บเงินได้แบบนี้แล้วก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันเก็บเงินได้แบบเนี้ยทุกวันอะไรอย่างเงี้ย นะคะมันมีความสุขดีเรามองโลกในแง่ดีในแง่บวกเห็นอะไรก็บวกไปหมดอ่ะนะคะ แต่ถ้าคนที่เขาไม่บวกกับคุณมันจะออกจากชีวิตเขาจะออกจากชีวิตเราเองค่ะหรือเราจะเป็นคนที่ดันเขาออกจากชีวิตเราเองค่ะนะคะ เนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขมากๆนะคะการที่แก้ไขชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้ยากตรงที่ไปดูหมอดูหรือไปอะไรจริงๆดูหมอดูก็ดูได้แต่ เราจะมีความสุขขึ้นตัวเราเองเป็นคนแก้ไขชีวิตเราค่ะนะคะ พี่นิดนะคะเคยเจอสารพัดมาแล้วนะคะเราก็เลยอยากจะบอกมาแบ่งปัน ยังไม่ได้ทำเลย แบ่งปันความลับดีๆนี้ให้กับทุกคนค่ะ เราสามารถไปปรับใช้กับชีวิตได้เลยนะคะ ก็วันนี้พี่นิดก็หวังว่าความรู้ที่พี่นิดให้เนี่ยทุกคนจะยอดขายปังขึ้นนะคะ สวมกันเป็นเลยค่ะ อยากยอดขายดีปังขนาดไหนไม่ว่าคุณจะขายใหม่ขายเก่าค่ะ คุณสวมกันเป็นในการปังได้เลย แต่คุณต้องให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าคุณทุกวันด้วยนะคะ ข้อดีข้อเสียอะไรให้ออกไปให้หมดเลยค่ะนะคะ นะคะ แล้วก็รีวิวแคปชั่นอะไรมี ฟัดออกมาขายให้ เรามีความมั่นใจตรงไหน เราอยากจะสวยและรวยมาก เราอยากเป็นมหาเศรษฐี เราประสบความสำเร็จได้ ฉันเก่ง ฉันสวยและรวยมาก ฉันขายดีมาก ขายไม่ว่าสั่งอะไรมาก็ไม่พอขายสักอย่างเลย แพ็ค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  ส่งของส่งของ มีเท่าไหร่จับสินค้าใส่กล่องใส่กล่องแพ็คให้มันหมดเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกเลยว่าของเราขายหมดแล้ว นะคะ แล้วก็หาลูกค้าเพิ่ม เอาอีกเอาอีกเหมือนเนี่ยหมดแล้วเอาอีกอีกทำสร้างความขายดีให้กับตัวเองไปเลยนะคะ รู้สึกไปเลยว่าเราขายดีมากๆค่ะนะคะ ทำลองดูนะ ต่อไปนี้คุณจะขายดีมากดีมากทำทุกวันเลย ของที่มีอยู่อย่าแค่ถ่ายรูปเขาเล่นๆค่ะ จับมาใส่กล่องใส่กล่องแพ็ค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 ให้หมดเลย ว่าคุณขายดีมาก ไม่เชื่อลองทำนะทำติดกันนะคะ 21 วันตลอดปีตลอดชาติอ่ะ ยอดขายจะพุ่ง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 ขึ้นแน่นอนค่ะนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ